สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม ครับ ช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่า สมาชิกใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตร นะครับ สิบล่างนะครับสองสูตรเน้นๆนะชนกันแค่ตัวเดียว นะครับ สูตรหลักสิบล่างชนกันตัวเดียวนะครับย้อนให้ดูหกงวดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ มันชนกันทุกงวดนะครับสมาชิกนะชนกันทุกงวด นะครับ <coughs> สมาชิกบางท่านนะครับอาจจะงง อ่ะสูตรนี้สูตรใหม่เอ้ยสูตรนี้สูตรเก่ามายังไงสูตรที่หนึ่งเนี่ย นะครับทำไมไม่เคยเห็นเคยเห็นฮะ แต่นี่ฮะนี่ฮะมันเป็นสูตรนี้นะเป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวที่ผมลงให้ อ่าหลังหวยออกผมก็ลงให้เลยสำหรับสูตรนี้นี่ฮะ นี่ มันจะมันจะเป็นหลักสิบล่างนะครับมาสิบล่างเดินมาตลอดตลอดเลยนะฮะก็คือหลักสิบล่างนั่นเอง นะครับก็สูตรเก่านะสูตรที่หนึ่งนี้สูตรเก่านะครับอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะสูตรเก่าเทียบชนสูตรใหม่ให้นะครับ สิบล่างตัวเดียวสูตรเก่าแล้วก็สิบล่าง สูตรที่สอง สองตัวมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะก็จะเป็นสูตรเก่าเทียบชนกับสูตรใหม่นะครับในคลิปนี้นะครับชนกันแค่ตัวเดียวก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมี วิธีทำให้เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน ช่อง YouTube ของแอดทรนักคำนวณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย นะครับสูตรสิบล่างเน้นๆชนกันสองสูตรนี้นะครับ คนคิดสูตรคนคิดคำนวณก็คือแอดทร นักคำนวณนั่นเองนะถ้าสูตรนี้ไปอยู่ใน นะครับในเพจของใครก็แสดงว่าเพจนั้น นะครับมาดูดเอาคลิปผมไปจากช่อง YouTube ฉะนั้นช่วยฝาก นะครับกดรายงานเพจไอ้พวก ชอบดูดคลิปของคนอื่นไปสร้างรายได้ด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ นะครับแต่สูตรนี้เดี๋ยวผมก็จะนำไปลงเพจของผมเพจจริงผมมีเพจเดียวฮะเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจ ถ้าสูตรนี้ไม่ใช่แอดทอนตำราพารวยแฟนเพจ นำไปลงก็แสดงว่าเขามาดูคลิปผมก็ฝากรายงานกดรายงานเพจมันด้วยก็แล้วกันนะสมาชิกนะสำหรับเพจ นะชอบดูคลิปของคนอื่นไปลงนะครับอ่ะฝากด้วยฮะคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกล่าวขอโทษขออภัยนะครับ มาดูฮะ งวดแรกสิบล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรเก่าฮะได้เลขสี่ สูตรที่สองฮะได้หนึ่งกับสี่นะครับมันชนกันที่เลขสี่พอดอกสี่หกอ่าก็สิบล่างก็ นับชนกันที่เลขสี่ นะครับก็สี่ นะครับก็มาที่สิบล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่หนึ่ง นะครับ ต่องวดที่สองฮะงวดที่สองสูตรหลักสิบล่าง นะสูตรที่หนึ่งได้เลขหกฮะ สูตรที่สองได้หกกับเก้าฮะ ผลออกหกหกฮะ นะครับผลออกหกหก ก็ชนกันที่เลขหกนะครับหกก็มาที่นะครับหลักสิบล่าง มาหลักหน่วยด้วยแต่ก็เอาเฉพาะหลักสิบนะครับ เอาต่องวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรที่หนึ่งได้เลขสี่ฮะสิบล่างตัวเดียว สูตรที่สองได้หนึ่งกับสี่ฮะพอดอกสี่สี่อ่าฉะนั้นหลักสิบล่างก็ ชนกันที่เลขสี่ฮะ สี่ก็มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยแต่ก็เอาเฉพาะหลักสิบล่างนะถูกเป็นงวดที่สอง ครับ สิบล่างเทียบชุดกันสองสูตรถ้าแม่นๆเลยทีเดียวสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับ เอามาต่อกันงวดที่สี่ฮะ งวดที่สี่สูตรหลักสิบล่างตัวเดียวเน้นๆนะ ได้เลขหกฮะสูตรเก่าสูตรใหม่ได้หกกับเก้าชนกันที่เลขหกครับพอดอกหกสามครับ หก มาที่หลักสิบล่าง ถูกงวดที่สี่ ถูกงวดที่สี่ <coughs> อ่ะมาต่อกันงวด ที่ ห้าครับ งวดที่ห้าสูตรหลักสิบล่างครับ สูตรเก่าได้เลขหนึ่งอ่าสูตรใหม่ได้หนึ่งกับสี่นะครับพ้นอ่าพ้นออกหนึ่งสี่ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> หนึ่งฮะมาที่นะครับหลักสิบล่าง ถูกฮะ อ่าในสูตรนี้ผมก็จะนำไปลงหน้าเพจของแอดทตลาพารวยแฟนเพจด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่อยู่หน้าเพจ นะครับ สูตรแรกนี้เป็นสูตร <coughs> <coughs> ฝากทักทายทางหน้าเพจด้วยกันแล้วกัน สูตร สิบล่างนะเทียบชนกันสองสูตร นะครับ สองสูตรนี้ชนกันตัวเดียวหลักสิบล่างสูตรที่หนึ่งนี้เป็นสูตรเก่านะฮะสูตรเก่ามาจากสูตรนี้นะสมาชิกนะมาจากสูตรนี้สูตรนี้ผมลงให้จริงให้งวดที่สามงวดประจำวันที่สิบหกเนี่ยได้เลขสี่เนี่ยจะเป็นงวดที่สามลงจริงตามนี้อะไรก็เป็นหลักสิบนะครับก็คือสูตรสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรเก่า อ่าสูตรที่สองนี่จะเป็นสูตรใหม่สูตรที่สองดูดีๆฮะหนึ่งหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งสี่หกเก้าอ่ามันจะสลับกันมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ชนกันที่เลขเก้าพ้นออกเก้าหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเก้าก็มาที่หลักสิบล่าง นะครับสูตรที่หนึ่งนี่เป็นสูตรเก่านะสูตรที่สองนี่เป็นสูตรใหม่นะครับเก่ากับใหม่เทียบชนให้อ่ะอธิบายให้ฟังสักครั้งหนึ่งสมาชิกบางท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับอ่ะถูกฮะ งวดที่ถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะสมาชิกนะไปดูไปพร้อมๆกันเด้อ ครับ อามาดูวิธีทำฮะสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรเก่า ต่อจากงวดที่แล้วนะครับ เนี่ยวิธีทำนะนำหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ครับ บวก หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยก็คือสูตรเก่าก็คือสูตรนี้นี่ฮะวิธีทำลงจริงให้งวดแรกได้เลขหนึ่ง ก็ออกหนึ่งสี่ งวดที่สองได้เลขเก้า ก็เก้าก็มาที่สิบล่างงวดนี้ได้เลขสี่นะครับก็ได้เลขสี่ฮะ นะครับ <coughs> นำมาเทียบชนให้สองสูตรนะครับสิบล่าง อามาต่อกันงวดที่ งวดไอ้ไม่ใช่สูตรที่สอง <laughs> อันนี้สิบล่างนะ <laughs> สูตรหนึ่งกับสูตรสองอ่ะสูตรที่สองนี่หลักสิบล่างง่ายๆเลยฮะ นำหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่บวกกันห้าครั้งนะบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่นะครับอันนี้ก็คือ หลักสิบล่างสูตรที่สองนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะบวกกันดูฮะ สองบวกสองเท่าเลขสี่สี่บวกสอง สองสองลงท้ายเลขสี่สี่บวกสอง ลงท้ายเลขหกหกบวกสองลงท้ายเลขแปดแปดบวกสอง ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะครับก็จะได้เลขหนึ่งฮะหนึ่งบวกเพิ่มเป็นสามแต้มก็ได้เลขสี่อ้าวงวดนี้นะครับสิบล่างชนตัวเดียวเลยเลขสี่ นะครับอ้าวใครชอบนะฮะแคปสูตรไว้ฮะใครชอบนะอันนี้เป็นสูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่งวดนี้ถึงคิวของหนึ่งสี่พอดีเลยตามสูตรนะครับใครไม่ชอบกะลุนะครับเหมือนเดิมนะกรุณามองผ่านนะยังไงก็ฝากด้วยสูตรนี้ นะครับผมก็จะนำลงไปนำ ลงหน้าเพจผมด้วย ถ้าใคร เห็นสูตรนี้อยู่ในเพจ Facebook ของคนอื่นแสดงว่าเขามาดูคลิปผมฝากรายงานเพจมันด้วยก็แล้วกันโดยเฉพาะเพจของไอ้อะไร ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ที่ไปปลอม ปลอมโปรไฟล์ของอาจารย์ตุ้ยคนไฟบินอะนะครับนี่ นะครับ ไปปลอมโปรไฟล์ของคนอื่นแล้วก็ยังมาดูดูดคลิปของคนอื่นไปลงเพจตัวเองนะครับ ฝากกดรายงานมันด้วยเพจนะครับชอบดูดคลิปของคนอื่นไปลง สร้างรายได้นะครับ อ่ะงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งครับได้เลขสี่นะครับสิบล่างสูตรที่สอง หนึ่งกับสี่ฮะเนี่ยหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งสี่หกเก้าอ่ะมาหนึ่งสี่ฮะ สูตรที่สองนี้สลับกันมานะครับสูตรก็ลงให้แล้วช่วงกันที่เลขสี่นะครับจะมาไหมที่หลักสิบล่างสี่อ่าฝากพิจารณาด้วยใครไม่ชอบ มองผ่านเด้อสมาชิกเด้อลงให้เพื่อเป็นแนวทางว่ามันจะวันที่สิบหกทับสอง เอ้ย ทับสิบสองอ่า ทับหกหกรอลุ้นกันฮะช่วงกันที่เลขสี่ สี่จะมาที่หลักสิบล่างหรือเปล่าขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณครับ